นะครับซึ่งวันนี้เป็นน้องๆรุ่นเยาว์จากโรงเรียนศุภนิมิตการดนตรีนะครับก็ให้เกียรติกับเรานะฮะที่จะมาแสดงเดี่ยวเปียโนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับเด็กหญิงวรนันท์หวนสุริยาครับขอเชิญน้อง ครับ นะครับเด็กหญิงวรนันท์นะครับหวนสุริยานะครับก็จะเล่นเพลง เบโธเฟนนะครับ Für Elise นะครับและ Invention Number แปดให้กับทุกท่านได้รับฟังและชมนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เห็นหน้าน้องด้วย